ครับ วันนี้เฮามาสิกขาภาษาล้านนากั๋นต่อนะครับ ด้วยก๋านอ่านจากค่าวหงส์หินนะครับ ตี้เปิ้นเขียนมาปู๊นอะ 100 ปี๋ 200 ปี๋ปู๊นแล้วก็ <laughs> ครับ ค่าวอันหงส์หินมันเป๋นค่าวโบราณนะครับ เป๋นค่าว โอ้ 300 400 ปี๋มาแล้วนะครับ หันก่อ ครับ มาเป๋นค่าวจาวบ้านได้ก็มีฉบับของลำปาง ฉบับของเจียงใหม่ แล้วก็ฉบับ 2468 นะ ตี้อ่านทุกวันทุกวันนะ มันหมดไปแล้วนะครับ วันนี้เอาของลำปางมาอ่านต่อนะครับ เอาลองไปก่อนนะครับ ครับ วันนี้เถิงอันต๋อนก่อนก็จบบท 12 ไปแล้วนะครับ กุมารน้อยเปิ้นก็ปาอันมหาเตวีของเปิ้นสามองค์ <laughs> ไปหาอันจายาเปิ้น ไปหาอันปู๊นอะ ไปหาแม่เปิ้นแล้วนะครับ ตี้สวนอุทยานนะครับ วันนี้มาต่อบท 13 นะครับ หันก่อ บท 13 วันนี้อะครับ ครับ เฮามาสิกขาต่อนะ ขยายมันหน่อยเนาะ สิได้หันตี้ๆ โอเค เอาละ เอาละ ได้ เอาละ อ่ะ บทนะครับ หันก่อ เปิ้นเอาตั๋วตะสะกดนะครับ บท 13 นะครับ บท 13 อันนี้เลข 3 เนาะเนี่ย อันนี้เลข 1 บท 13 จักต๋าม ปอกปิ๊ก ติดต่อเกี้ยว ติดต่อเกี้ยว กลับคืนเข้าวัดนะครับ เถิงหกลูกเต้า เถิงหกลูกเต้า มหาขษัตริย์นะครับ อันเนี้ย เนี่ย ตั๋วกะละหงเนี่ย เป๋นตั๋วขะนะครับ มหาขษัตริย์นะครับ ขะนะครับ <laughs> โทษที ขษัตริย์นะครับ ตัด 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 ตัดตางมา ฮีบหิ้วด่วนสั้น นะ หันก่อ หลังจาก <laughs> บุบอันฆ่าอันกุมารน้อยต๋ายแล้วก็มาละ ปาแม่นายมา <laughs> ปาเอาแม่นายมาเถิงเขตขั้นนะครับ ปาแม่นายมาเถิงเขตขั้น เมืองปาลา ป้อเต๊า โห มาเถิงเมืองปาลาแล้ว โห พญาปาลา พญาปาลา ปีตินะครับ หันก่อ ไอ้ตั๋วปะป้อมนะครับ หันก่อ ปีติจื้นยาวนะครับ ฮู้ข่าวได้ปามานะครับ ฟั่งไป ฟั่งไปต้อนฮับ ฟั่งไปต้อนฮับ ยังหก ยังหกบุตตานะครับ กับพระ กับพระ กับพระมารดา หน่อเมืองนะครับ หน่อเมือง หน่อเมืองเจื้อง เจื้องเง้านะครับ หันก่อ แล้วปาบุตตา ตังแม่ออกเจ้า หันก่อ บุตตากับโลก อันกุมารน้อยหก กุมารหกองค์นะ เข้าสู่มน ตั๋วตะละโฮงนี่อ่านเป๋นตั๋วทอนะครับ หันก่อ มณเฑียรนะครับ มณเฑียร มนเดียนนะ มณเฑียรถ้าเป๋นไทย <laughs> มณเฑียรเต๊ต้องนะครับ หันก่อ ตังพระนัตตา ตังพระนัตตานะครับ พระนัตตา ลูกหลานนั่นแหละ มายายนั่งซองนะครับ <laughs> มายายนั่งซอง <laughs> ผาสาทห้องเวไจยนะครับ เวไจย ถามนะครับ ถาม ถามเถิงสุขตุ๊กข์ ตังน้ำต๋าไหล พระภูวนัย พระภูวนัย โศกาโศกเศร้านะครับ หันก่อ ว่าตั้งแต่ผีลักแม่ออก ลักแม่ออกเจ้านะครับ หันก่อ จากเมืองไปซ่อนลี้นะครับ ลูกอยู่ ลูกอยู่ ลูกอยู่ครองเมืองนะครับ หันก่อ ตั๋วกะละโฮงอ่านเป๋นตั๋วคอเฉยๆ บ่ต้องไปลั่นลิ้นนะครับ ลูกอยู่ครองเมืองปาลาตี้นี้ บ่มีว่างได้สบาย กึ๊ดเถิงออกเต๊า บ่ฮู้เหือดหายนะครับ บ่ฮู้เหือดหาย ต๋าย ต๋าย ต๋ายหรือยัง บ่ฮู้บ่แจ้งนะครับ ตังน้ำต๋าไหล บ่มีเหือดแห้ง ตุ๊กวันคืน ค่ำเจ๊า ค่ำเจ๊านะครับ เต๋มได้ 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 เต๋มได้นั่งเมือง นั่งเมือง สมบัติ กืนเก๊านะครับ อันนี้จะอ่านว่าเก๊านะครับ มา ตั๋วละนี่บ่ต้องไปอ่านเปิ้นนะครับ กืนเก๊านะครับ มูลมั่งด้วยเงินคำ ข้าลูกนี้บ่ยินดี <laughs> อันนี้เปิ้นเขียนแบบซ้อนบาลี <laughs> แต่มันก็บ่ใจ้นะครับ ถ้าเป๋นยินดีมันต้อง อันก็เขียนธรรมดานะครับ อันนี้เปิ้นเขียนแบบบาลี ก็เอากำเป๋นอย่าง สัง สัง บ่ยินดีสังนะครับ หัต หัตตะ หัตตะยัง <laughs> อันนี้อ่านเป๋นหัตนะครับ หัตตะยัง หัตตะยัง จิตใจ๋ จิตใจ๋ จิตใจ๋แตกเต้น กึ๊ดจักต๋ามหา บ่ฮู้แห่งเส้น มักกาตางด่านยักษ์ นี้เป๋นแต่บุญ บุตตาลูก บุตตาลูก บุตตาลูกฮักนะครับ หันก่อ หกเผ่าผู้จายแป๋ง มีเดชฤทธิ์ ฤทธีเข้มแข็ง แสวงเอามา ไปประจวบเจ้า ได้ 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 อันนี้โน้มหน่อยนะครับ ได้ 20 ปี๋นะครับ ได้ 20 ปี๋ ได้ 20 ปี๋ป๋ายนะครับ ปอ <coughs> โทษที ปอโซแก่เฒ่า สลา สลาโหยนะ โหย โรยฮะ สลาโหยมากนัก สลาโหยมากนัก พระสะลันนี อันนี้อ่านว่าลันนะครับ ลันแล้วก็นี พระสะลันนีปะขวัญลูกฮัก น้ำเนตร น้ำเนตรนะ ไปต่ออันหน้าใหม่นะครับ น้ำเนตร น้ำเนตรหน้าปังลง แล้วเล่ายากตุ๊กข์ เมื่ออยู่แขวงโขง ตี้ป่าฮาวดง ผีดิบแก่นกล้า แม่บ่ แม่บ่กึ๊ดใจ๋ จักได้หันหน้า ปิ๊กคืนมาไขว่ซ้ำ พระสนนีเปิ้น <laughs> เล่าหื้อฟังนะละ เอาละ เอาละ เพาะไก่เมืองคน <laughs> เพาะไก่เมืองคน หลายโย หลายโยโยชน์ล้ำ จ๋นกิ๋น จ๋นกิ๋นบ่ต้มผุนจา กันเขาได้จี๊น ปะจะมังสา ปากั๋นเอา ปากั๋นเอา เอามาตี้ฮิมตูบน้อย ลูกหลาน ลูกหลานเหลน ลูกหลานเหลนเขา นั่งยายเป๋นถ้อย กิ๋นแดงๆ เจื้อนั้น เหมือนสุนัขขา ปากั๋นกาบก๊าน ศพซากอั้น งัวควาย งัวควาย ส่วนตั๋วแม่นี้ อดกลั้นเกียบต๋าย ไม่ใช่เกือบนะครับ เกียบ <laughs> เกียบต๋ายนะ เกียบต๋าย เต้านะก็เต้าผ่อดอม เต้าผ่อดอมดายนะก็ดาย กิ๋นกับบ่ได้ ต๋ายก็บ่ต๋ายนะครับ ต๋ายก็บ่ต๋าย ฮ่ำฮนฮ้องไห้ บ่มีไฟฟืนตี้นั้น ลางเตื้อเขาไปนะครับ ดงไพรเจื้องจานนะครับ ดงไพรเจื้อง เซาะหา เซาะหา เยื่องอั้นพูนจา เขาหันลูกไม้ อันอยู่ใก้ ใก้ต๋า อันนี้มันมีไม้สองน้อยเนี่ย หันก่อ ตึงผล ผล แล้วก็มันเป๋นสองตั๋วผะสองตั๋ว นะ ตึงผล ตึงผา แล้วก็โพนผาลานะ มันต้องเอาสามตั๋วนะครับ โพนผาลา หัวมันต่างเข้า เขาเก็บนะ เขาเก็บเอา เขาเก็บเอา เขาเก็บเอามาขว้างหื้อป้าเฒ่า ปอกิ๋นไปพาง ตุ้นต๊องนะครับ ตุ้นต๊อง กึ๊ดเถิงบุตต๋า หมู่จุมปี้น้อง ก็เหลือตี้ ก็เหลือตี้ ตี้อั้นนะครับ เหลือตี้อั้นอดทน สุดตี้กึ๊ดไหว้หากุศล เตพติ๊บ เตพติ๊บปายบน เตพติ๊บปายบน สามดวงแก้วเจ้านะครับ ก้อยอยู่บ่ต๋าย <laughs> อดไว้หั้นบ่ยอมต๋าย เสียดายลูกเต้า ตังหลานฮัก จุคนคนนะครับ หันก่อ จุคนคน ความจริงมันต้องเป๋นจู้นะครับ หันก่อ เอาจู้หรือจุก็ได้นะครับ จู้ จู้คนคน หรือจุคนคน โอเคแล้ว เอาไปกอยอันตี้แป๋ไว้นะครับ แป๋อันปริวรรตไว้เป๋นอันภาษาล้านนาอันแบบตี้ 3 นะครับ เป๋นภาษาปริวรรตล้านนาแบบตี้ 3 นะ ต๋ามสำเนียงของไตยวนเจียงใหม่นะ ต๋ามตี้ผมอู้อบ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 นั่นนะครับ หันก่อ ครับ ก็มันเป๋นค่าวจ๊อยก็จ๊อยเลยเนาะ <laughs> อันนี้เป๋นบท 13 แล้วนะครับ บท 13 บท 13 จักต๋ามปอกปิ๊ก ติดต่อเกี้ยว กลับคืนขวัด เถิงหกลูกเต้า มหากษัตริย์ ตัดตางมา หีบเหี่ยวด่วนสั้น ปาเอาแม่นายมาเถิงเขตคัน เมืองปาลาป้อเต๊า พญาปาลาปิติจื้นยาว ฮู้ข่าวได้ปามา ฟั่งไปต้อนฮับ ยังหกบุตรตา กับพระมารดา หน่อเมืองเจื้องเงา แล้วปาบุตตาตังแม่ออกเจ้า เข้าสู่มณเฑียรเตศต้อง ตังพระนัตตามายายนั่งซ้อง ผาสาทห้องเวจาย ถามเถิงสุขตุ๊กข์ ตังน้ำต๋าไหล พระอุวนายโศกาโศกเศร้า ว่าตั้งแต่ผีลักแม่ออกเจ้า จากเมืองไปซ่อนลี้ ลูกอยู่ครองเมืองปาลาตี้นี้ บ่มีหว่างใดสบาย กึ๊ดเถิงออกเต้า บ่ฮู้หืดหาย ต๋ายหรือยัง บ่ฮู้บ่แจ้ง ตังน้ำต๋าไหล บ่มีหืดแห้ง ตุ๊กวันคืนค่ำเจ๊า เต๋มได้นั่งเมือง สมบัติเกินเก๊า มูลมั่งด้วยเงินคำ ข้าลูกนี้ บ่ยินดีสัง หัตตะยัง จิตใจ๋แตกเต้น กึ๊ดจักต๋ามหา บ่ฮู้แห่งเส้น มักกะตางด่านยักษ์ นี้เป๋นแต่บุญ บุตตาลูกฮัก หกเผ่าผู้จายแป้ง มีเดชฤทธิ์ ฤทธีเข้มแข็ง แสวงเอามา ไปประจวบเจ้า ได้ 20 ปี๋ป๋าย ปอโซแก่เฒ่า สะลาโหยมากนัก ตกไปนะ สะลาโหยมากนัก พระสารณี พระขวัญลูกฮัก แม่เฒ่าเปิ้น เอาละ อู้ฟัง น้ำเนตรนาปังลง แล้วเล่ายากตุ๊กข์ เมื่ออยู่แขวงโขง ตี้ป่าหาวดง ผีดิบแก่นกลาง แม่บ่กึ๊ดใจ๋จักได้หันหน้า ปิ๊กคืนมาไขว่ซ้ำ เพราะไก๋เมืองคนหลายโยโยชน์ล้ำ เจิญกิ๋นบ่ต้มพุนจ๊าง กันเขาได้จีน ปะจะมังสา ปากั๋นเอามา ตี้ฮิมตูบน้อย ลูกหลานเหลนเขา นั่งยายเป๋นถ้อย กิ๋นแดงๆ เจื้อนั้น เหมือนสุนัขขา ปากั๋นกาบกั๋น ศพซากอัน งัวควาย ส่วนตั๋วแม่นี้ อดกั้นเกียบต๋าย เต้าผ่อดอมได้ กิ๋นกับบ่ได้ ต๋ายก็บ่ต๋าย ห้ำหนฮ้องไห้ บ่มีไฟฟืนตี้นั้น ลางเตื้อเข้าไปดงไพรเจื้องจันทน์ เซาะหาเยื่องอั้นพุ้นจา เขาหันลูกไม้ อันอยู่ใก้ต๋า ผลผลา หัวมันต่างเข้า เก็บเอามาขว้างหื้อป้าเฒ่า ปอกิ๋นไปพางตุ้นต๊อง กึ๊ดเถิงบุตตาหมู่จุมปี้น้อง ก็เหลือตี้อั้นอดทน สุดตี้กึ๊ด ไหว้หากุศล เตพติ๊บปายบน สามดวงแก้วเจ้า ก้อยอยู่บ่ต๋าย เสียดายลูกเต้า ตังหลานฮักจู้คนคน ก็อัน อู้กั๋นไปอู้กั๋นมา ปรึกษากั๋นนะ อันถาสุขสุข <laughs> อันพญาปาลาเปิ้นเอ่ยมาแล้ว แม่เฒ่าเปิ้นก็ <laughs> แม่สันลนีเปิ้นก็อัน <laughs> เอ่ยมาเล่าหาฟังแล้วครับ เรื่องราวมันจะเป๋นได้ต่อก็ไปต่อกั๋นวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ